สวัสดีเด้อจ้าพ่อพี่น้องออมสินเองนะคะ จากเมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์นะคะมื้อนี้กสิมาแบบว่าบ่ได้ตัดต่อคลิปอีหยังมากมายเนาะกสิมาเว้าแม่นแบบแม่บๆเนาะจ้าเนาะว่า ตอนนี้นะคะอยู่ในสวนของออมสินมีอีหยังแน่เดี๋ยวออมสินพาไปเบิ่งเด้อทุกๆคนเด้อ อันนี้ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะ ที่เขาปลูกไว้นะคะ ทุกคนค่ะปลูกไว้แล้วก็เอาหญ้าออกแน่เนาะจ้ะแล้วก็เอาไอ้ปุ๋ยพืชสดของเฮาเนาะจ้ะเนาะหรืออาหารปุ๋ยไอ้หมักของเฮาเนี่ยค่ะมาหว่านนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วที่นี่ลักษณะใบของเขานะคะ มันก็ช่วงนี้ก็คืออากาศเริ่มร้อนขึ้นนะคะ การเจริญเติบโตของเขาก็จะกำลังเติบโตนะคะ ตอนนี้ตัวเนี้ยก็จะเริ่มเป็นดอกแล้วทุกคน ส่วนที่พีคไปกว่านั้นเนาะจ้ะเนาะด้วยว่าสวนของออมสินนะคะ มันมีอย่างที่หลากหลาย มันก็เลยมีต้นอันนี้เกิดขึ้นนะคะ เขาเรียกต้นอะไรนะคะ ก็คือต้นผักเสี้ยนฝรั่งนี่เองค่ะ นางชอบมาจอบมาเกิดนะคะ อยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ส่วนต้นนั่นก็จะเป็นต้นบลูเบอรี่นะคะ ทุกคนค่ะบลูเบอรี่ซื้อมาอยู่สองต้นเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่เลยทุกคน เนี่ยค่ะ ลักษณะต้นเขานะคะ การออกดอกนะคะสองต้นเนี่ยออกดอกไม่เหมือนกันนะทุกคนลักษณะใบนะคะ เหมือนจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาที่เขาปลงมาใหม่ๆนะ เหมือนแตกกอมาใหม่ๆนะ ต้นนี้นะคะ เขาจะบ่คือจังต้นเนี่ยต้นเนี่ยเขาสิเป็นแบบนี้มาก่อน นี่ค่ะ ทุกคนเขาจะเป็นช่อๆแบบนี้มาเนาะอันนี้คือต้นบลูเบอร์รี่นะคะ แต่ต้นนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบใบแบบนี้เลยนี่ค่ะ ทุกคนใบเขาจะบ่เป็นช่อนะคะบ่เหมือนกันแต่ว่า เป็นต้นบลูเบอร์รี่เหมือนกันทั้งสองต้นนะคะ ทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวออมสินก็จะมาจัดการรื้อเขานะคะ เอาหญ้าออกเนาะจ้ะเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ ออมสินก็จะมาปลูกต้น ผักซีค่ะ ทุกคนค่ะ มาฟังท้านี่ก็คือเป็น ไข่แม็กของเฮาเนาะจ้ะอันนี้ก็คือต้นโบตัน ต้นโบตันนะคะ ทุกคนค่ะออมสินนะคะ ตัวนี้เฮาซื้อมาแบบต้นอยู่ที่ประมาณ 12 พาวนะ ทุกคน เนี่ยจ้ะกับประมาณ 500-600 บาทนะคะ ต่อต้นเนาะ อยู่ทาง B&Q เขาจะขายอยู่ 3 สีนะ มีสีม่วงสีแดง สีสีนะคะ มีสีม่วงสีแดงสีชมพูแล้วก็สีขาว ที่เนี่ยออมสินซื้อมานะคะ เฉพาะสีแดง กับสีชมพูค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะลื้อหญ้าออกนะคะ แล้วก็จะปลูกต้น ผักซีนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นดอก โบตันนะคะ สีชมพูค่ะ ต้นโบตันนะคะ ลักษณะต้นมันนะคะ จะประมาณนี้แหละค่ะบ่ว่าจะเป็นต้นโบตันสีชมพูแล้วก็สีแดงจะเหมือนกัน ถามว่าลมมาแห้งขนาดใดนะคะ ตอนแรกก็เสียวๆนะคะ ว่านางจะรับบ่ได้นะคะ แต่ว่าเอ้ยโอเคผ่านเลยค่ะทุกๆคนค่ะ ถือว่าผ่านแต่ว่าถ้าเป็นต้นโบตันที่มันเป็นเงาแบบนี้ เดี๋ยวเด้อออมสินมูฟกล้องมาทางนี้ปุ๊บ เป็นเงาแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะการแข็งแรงของเขานะ มันจะบ่ค่อยเยอะปานใดเดี๋ยวขอถอนหญ้าออกก่อนจักหน่อย และดูบ่ได้สนใจนางปานใด นี่ค่ะ ถ้าลมแห้งๆมานะคะ ทุกคนค่ะ เขามีสิทธิ์หักได้นะคะบ่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะ อันนี้จะเป็นโบตันที่เป็นเงานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เวลาเขาเป็นดอกดอกเขาก็จะสวยเหมือนกัน แต่เราต้องดูแลดีๆเนาะ หม่องที่ออมสินปลูกผักมันก็จะเป็นหม่องเชิงเขานะคะ เห็นว่ามันล้มมันหักแบบใดมันบ่ค่ะ นี่เลยเนี่ยคือเป็นตัวอย่างนะคะ ที่ช่วงที่เขาเกิดนะคะ แล้วลมมันมาแห้งมันจะหักแบบนี้เลยทุกคน ถ้าเป็นเหง้านะ ถ้าเขาบ่แข็งแรงปานใดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูหรือสีแดง จำบ่ได้นะ <laughs> น่าจะเป็นสีขาวหรือสีชมพูนะคะจำบ่ได้นะนี่ค่ะ ซื้อมา อันนี้คือเป็นเหง้านะคะ มี เดี๋ยวเดี๋ยว นู่นนะคะ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ดอกโบตันเป็นคนที่ชอบต้นโบตันมากที่สุดเพราะว่าดอกเขาสวยมากพ่อพี่น้อง ต้นนี้นะคะ ตาหมูมาเหยียบเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวจะต้องหา อีหยังสักอย่างหนึ่งนะคะมากันไว้นะคะ เพราะตาหมูนั่งเนี่ยบ่เอียงก็บ่ค่อยเห็นหรอกค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นต้น สะระแหน่ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะสะระแหน่นะคะปลูกครั้งเดียวกินได้หลายปี <laughs> นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นต้น ตอแหลบ่แม่นตอแหลดิโอ้ยบอกผิดอีกแล้วตำแย่ตำแย่ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ออมสินก็จะปลูกกุหลาบนะคะ ปลูกกุหลาบ ปลูกลาเวนเดอร์นู่นค่ะ นั่นลาเวนเดอร์นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ออมสินบ่ได้ปลูกเด้อค่ะพ่อพี่น้อง นี่ออมสินบ่ได้ปลูกนะคะเขาเจ้าปลูกไอเจ้าของที่เก่านะคะ ที่เขาเช่านะ เขาปลูกไว้นะ ออมสินกับบ่ฮู้ว่ามันเป็นต้นอีหยังก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ หัวเป็นต้นสีแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเฮาค่อยจังไอ ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เขาดูแลเขาไปนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนเพิ่งพักฟื้นนะทุกๆคน ส่วนหญ้านะคะออมสินก็จะเอาออกเนาะแล้วก็จะไปแช่น้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเอาออกแล้วตากแดดไว้นี่คงจะบ่ตายนะทุกคนลองไปแช่น้ำเบิ่งว่าสิยังบ่ยังนะคะ แล้วเอาสิเอาน้ำจากต้นหญ้านี่มาใส่ผักเฮาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดอันนี้คือทดลองนะคะทดลองเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะ ออมสินก็จะให้ตาหมูนะคะ เอาเปลือกไม้มาใส่จากครึ่งหนึ่งก้อนเนาะจ้ะแล้วก็ตามด้วยดินนะคะ แล้วก็จะปลูกผักซีค่ะ ทุกคนค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้บ่มีประโยชน์ค่ะ ทุกคนเชื่อข่อยบ่มันบ่มีประโยชน์เวลาเขาเอา อย่างอื่นมาปลูกมีประโยชน์กว่าและที่สำคัญคือเขาได้รับแสงเนาะ แสงอาทิตย์มาตรงๆ อันนี้ก็สิปลูก ดอกไอ้หยังก็ ที่มันหอมๆนี่น้อยไหมจำชื่อบ่ได้กันแล้ว ว้ายมันติดอยู่ในปากพ่อพี่น้องเอ้ย บอกบ่ได้ จำบ่ได้ว่ามันหยังดอก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือล็อก 6 ล็อก 3 นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีลิลลี่เนาะจ้ะ มีกุหลาบหนุนลิลลี่นะคะ ลิลลี่ฝั่งทางนี้เพิ่งปลูกปีที่ 2 นะคะ ทุกคน แล้วมาลองลุ้นกันว่าดอกเขาจะใหญ่บ่ เพราะว่าลิลลี่ที่ออมสินปลูกจะเป็นต้นใหญ่ทั้งหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะมีต้นมะยม แล้วก็ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นต้นกุยช่ายค่ะทุกคน นี่ละ มื้อนี้เอามาฝากส่ำนี้ก่อนนะคะ คร่าวๆไปก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวออมสินจะต้องไปเฮ็ดนะคะ ปุ๋ยหมักเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ ออมสินขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โอ้ เดี๋ยวก่อนจะฝากนะคะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ต้นรูบาร์บนะคะ จะเป็นดอกแล้ว พ่อพี่น้องเห็นบ่ แป๊บเดียวก็เป็นดอกแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวจะตัดไปให้เพื่อนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ กะซั้นคลิปนี้ออมสินขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ทุกๆคน พ้อกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า